สวัสดีเด้อ เอฟ ซี สู่คู่สู่คน ผู้ติดตามผู้ถาเบิง รัฐบาลล็อกเงินล้านปู่ขุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสิบหกพารวยพารวย Channel นะพี่น้องเด้อ กับช่องตาขุนพารวย มื้อนี้ ได้โอกาสดี โอกาสงามย่ำดี สิได้ปล่อย สุด ล็อกเงินล้านพี่น้อง รอบที่แล้ววันที่สิบหกบ่เข้าพี่น้องลุดลุด มีแต่ตัวไก่เคียง คือหกสอง เขาไก่เคียงหกสองเป็นหกหนึ่งเป็นหก เขาไก่เคียงหกหนึ่งเป็นหกสอง เจ็ดสองเป็นหกสอง ขันหาศูนย์สามศูนย์เป็นขามไปตัวหนึ่งเนาะพี่น้องบ่แม่นสี่ศูนย์ ลดไปพี่น้อง ของล็อกเงินล้าน มื้อนี้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ น้องมา ส้มมาเบิง ได้โอกาสพอดีแล้วปล่อยให้พี่น้องเห็น หลายมื้อแล้วว่าได้ปล่อยรัฐบาล ปล่อยตะลาวปล่อยตะหาน้อยอยู่ เสียงห่างแน่น่ะนะ วันนี้สิ เอาเขาสุมือแล้วพี่น้องลงสุมือวันนี้ของรัฐบาล จ่อมือสิล่ำสิรวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นั่นได้บ่ได้ต้องเอาลงทันทีนะต่อไปต่องวดไปเลยบัดนี้ ต่องวดเลย บ่อย่างไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สุดเต็มสุดต่องวดกับไปส่งแล้ว อันนี้คือยั่ง สุด ล็อกเงินล้าน วันนี้ล่ะพี่น้อง เอาให้เบิ่งละวันนี้ มันหลุดไปเทียนึงแล้วพี่น้อง แต่เก่าก็บ่หลุดดูดอก เคยเป็นแชมป์ก็สิได้แชมป์คือเก่าแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ มาแล้วมาแล้ว พี่น้องผู้ใดถ้าชมถ้าเบิ่งกะ นั่นกะ เที่ยวที่แล้วกะ เอาเบิ่ง ไล่ยันหลังกันนะพี่น้องเนาะเที่ยวที่แล้ว บน วิ่งสี่วิ่งเก้าลูดพี่น้อง หลุดไปทั้งสี่ทั้งเก้า จับคู่หนึ่งหก สองเจ็ด สามแปดของวันที่สิบหกพี่น้อง สี่เก้ากับกลมเด่นสี่เก้า ห้าศูนย์ก็เป็นตัวรอง หกหนึ่งเป็น เป็นตัวกันธรรมดานี่นะก็มา หกหนึ่งเจ็ดสอง แปดสามเก้าสี่ เก้าสี่ก็มาเป็นตัว ตัวกัน ตัวร่อง ของบน ของล่างก็วิ่งสี่วิ่งเก้าวิ่งสี่คือเก้าปู ปูว่ามัน เลขสองตัวนี้มันควบกันอยู่นั่นนะทั้งบนทั้งล่างเนาะ ก็จับคู่กับสองเจ็ด สามแปดสี่เก้าห้าศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดสองแปดสามสี่เก้าก็กลมเด่น ศูนย์ห้าก็กันพี่น้อง หลุดหมดพี่น้องเอ้ยของ รัฐบาลชุดลอกเงินล้าน เที่ยวนี้วันที่ สิบหกหลุด อันนี้เขามาเบิ่งมาส้มเที่ยววันที่ สามสิบเอ็ดได้พี่น้องเด้อสามสิบเอ็ดกรกฎาคมมาแก้มือมาแก้มือเอาไหมเอาไหม มาเบิ่งไหมพี่น้อง จัดไหมพี่น้องเด้อ จัดให้พี่น้องเห็นไหม ลอกเงินล้าน บน บน จับคู่กันจังบอกตัววิ่งจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ บนจับคู่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าสอง ห้าสอง มาคู่ได้จัดขัดคู่ได้พันได้พี่น้องเด้อ หกสาม เดี๋ยวก้อนผมมันจัง ได้ทั้งบนทั้งล่างศูนย์หากับสิบหก หกสาม เจ็ดสี่ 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 เจ็ดสี่แล้วก็ เจ็ดสี่ แปดห้า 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 เก้าหก เก้าหก ศูนย์เจ็ด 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 หนึ่งแปด มาคู่ได้ก็จัดเลยเด้อพี่น้องเด้อคัดตัวคู่ได้กะผ่าน สองเก้า บางบางเที่ยวกว่า เอฟ ซี อาจสิว่ามัก ตัวปูกลมให้ตัวปูขีดให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาวิ่ง จัดวิ่งก่อนพี่น้อง วิ่งบน วิ่ง หนึ่ง กับสี่ หนึ่งสี่ วิ่งหนึ่งวิ่งสี่ ลูดเลยเลยพี่น้องลูดเลยสองตัวนี่ลูดได้เลย อาจจะกอดข้อกันกับว่าบ่ได้เนาะ เดี๋ยวจังเบิ้งตัวกลมเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่างก่อนจับให้หมดจุดโตก่อน หมดทั้งสองสูตรกันสูตรบนสูตรล่างกัน ตัวนี้อยากเคี่ยงหน่อยจักหน่อย ล่าง ล่าง เอาวิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะวิ่งก่อน วิ่งล่าง วิ่งศูนย์ วิ่งหก ล่าง ลูด แต่ละคนอาจสิมักสิชอบก็คือกันนะพี่น้องเนาะ มักฟังได้ก็จัดฟังกันนะพี่น้องเอ้ย วิ่งศูนย์วิ่งหก มักฟังได้ก็จัดฟังนั่น จับคู่ ชุดล่าง เจ็ดสาม เจ็ดสาม แปดสี่ แปดสี่ เก้าห้า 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 เก้าห้าเขียนอันนี้เบิ่งจะเข้าก่อนพี่น้อง ใจเย็นๆเด้อเขียนนี่เบิ่งเข้าเดียว หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด หอดใจละหอดเก้าห้า ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองแปด สองแปด สามเก้า สามเก้า สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง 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 เอาเป็นคู่คู่ไปเนาะพี่น้องจังเบิ้งทีเดียวเนาะเบิ้ง ตัวกลมตัวยังกันจัง เบ้าที่เดียวสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงโลโก้ก่อนปู่ขุน ปู่ขุน ปู่ขุน เอา กลมเด่นของ บนพี่น้อง กลมเด่น สี่หนึ่งกลมเด่น ของบนพี่น้อง หกสามกัน สี่เจ็ด ตัวล่องพี่น้องสี่เจ็ดตัวล่อง ตัวล่องสี่เจ็ด ตัวล่องสี่เจ็ดแล้วก็ บ่มีมีเท่านี้ล่ะ ตัวล่องสองเก้าอีกตัวหนึ่งพี่น้องสองเก้า นี่ของบนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปเรื่อยๆได้จังสิสรุปให้เบิ่ง ล่องเจ็ดสาม กลม หกศูนย์ศูนย์หก กลมสี่ศูนย์ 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 ตัวกันหาหนึ่งพี่น้อง กันไว้หาหนึ่ง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอแล้วผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้แคปหน้าจอ ล็อกเงินล้านเด็ดๆมาแล้วพี่น้องเอาให้เห็นเลยบาทนี่เออเปิด เปิดโตแล้วเต็มที่แล้ว นางรุ่นอยู่โดนเติมนะพี่น้องนะเปิดออกมาแล้วบาทนี่ ล็อกเงินล้านวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อบน วิ่งรูดหนึ่ง กับสี่พี่น้อง จับคู่สี่หนึ่ง เด่นเน้นสี่หนึ่ง ตัวนี้ก็สิเป็นตัวร่องอีกพี่น้องเป็นตัวเด่นร่องนี่พี่น้องห้าสอง ตัวเด่นร่องสั้นห้าสองเด่นร่อง หกสามกัน เจ็ดสี่เด่นร่อง แปดห้า เก้า เก้าหกศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด สองเก้า สองเก้าก็เด่นร่อง อันนี้ก็มา ลางพี่น้อง วิ่งหกเอ้ยวิ่งศูนย์วิ่งหกลูด ลูดหกลูดศูนย์ จับคู่ สามเจ็ดเป็นตัวร่อง สี่แปด สี่แปดเป็น สี่แปดเอาหาเก้าเนี่ยเนาะพี่น้องเป็นตัวกันได้อพี่น้องได้ตัวกัน มาตัวกันหาเก้า ตัวนี้ก็มากันอีกได้พี่น้องได้ลืม ทางบนนี่ เก้าเป็นตัวหายนี่ที่ตัวมากันนั่นล่ะอาจจะเป็นตัวมากก็ว่าว่าอะไรเนาะพี่น้องเก้ากับตัวเก่งตัวหนึ่งอยู่ กับศูนย์หกกลม หนึ่งเจ็ดสองแปด สามเก้านี่ก็เป็นตัวกันพี่น้อง สามเก้านี่ก็มากันได้ สามเก้ามากันได้ หาหนึ่งก็เป็นตัวร่อง วันนี้ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อ คำว่าหลายนั่นดอกมักตัวใดก็จัดขัดตัวใดก็พันคือมีเก้าคู่ แยกมาแล้วบนราง บางเที่ยวมันก็อยู่ทั้งน้ำน้ำเดียวกันหมดไหม คือจังเที่ยว ศูนย์หากับสิบหกอยู่ทั้งเดียวกันเป๊ะเลยอยู่ร่องกันเลยต่อกันเลย เมื่อนี้ของวันที่สามสิบเอ็ดเป็นจังใดกะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะพัน ผู้คุณก็ให้เป็นแนวทางไปหาลอตเตอรี่เด้อไปจับจ่ายลอตเตอรี่ไว้ เพื่อจะได้บ่ผิดบ่พลาดเนาะพี่น้องเนาะ ลอตเตอรี่หัวตะออกมาดอก คันแม่นหนึ่งสี่นั่น ตัวรูดนั่น มันจับออกมาแล้วมันเป็นสี่หนึ่งแต่ว่าปูก็มักส่วนตัวคือสิบสี่พี่น้อง มักส่วนตัวคือสิบสี่เลย พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง ตัวใดมักกะจัดตัวใดขัดกะผ่านให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนผู้ติดตาม เฮงๆรวยๆปัง <coughs> วันที่สามสิบเอ็ดได้พี่น้องเด้อถือหวยรวยเบอร์กันสู่คู่สู่คนถือรางวัลที่หนึ่ง กันสู่คู่สู่คน พอกันไหม สุดต่อไปของรัฐบาลสวัสดี